มา วันนี้จัดเมนูสักเมนูครับ นี่ครับวัตถุดิบ วัตถุดิบหลัก พุงปลากะพงครับ นี่ เขาจะมาแกงปลาครับ เครื่องครับ เอาติดแก๊สครับ เดี๋ยวอยากติดแก๊สก่อน จุดมือเดียวไปได้ เอาเรียบร้อยแล้ว เติมน้ำไปหน่อยนึง เติมน้ำมาสิขัวพริกแกง เนี่ย ใส่ลงไปครับ อ้าวใส่เลย เก็บมือเดียวเสียดยากเนี่ยครับ สบายสบาย เห็นไหมหน่อยนึง เข้าไป เอาละ อ๋อ กะปิ ใช่ครับ นิดนึงครับ เฮ้ยของแท้ ว่า ใหญ่ ของแท้ของแท้ เอาจะมาผัด กะปิกับพริกแกงมันละลายครับ อืม อะไรมันน้ำหอม ต้องเติมน้ำครับ อืม หอม เอา เติมน้ำนะครับ หอมสี หอม สำนึงครับ เอาเติมน้ำบัด เอา เติมน้ำมันก็เร่งไฟบัด ถ้าเดือดจะเข้าครับ ปิดฝาไว้ ถ้าเดือด เอาเดือดแล้ว มาใส่ รสดีครับ เฮ็ดมือเดียวสิบ่ค่อยถนัดครับรสดี แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายแป้งนัว น้ำตาลหน่อยนึง นี่ กลม น้ำปลาจะใส่หลายเพราะมีกะปิอยู่ เอา อ๋อ คนในเครื่องปรุงอะไร เอา เตรียมใส่ปลาบัด อืมเดือดปุ๊บๆเบิ่งใส่เบิ่งหน้าคนเฮ็ด เฮ้ย ง่ายๆปกๆเอา ก็ว่าเดือดได้ที่แล้วไผสิตักออกก็ได้ครับฟองมันนี่ ส่วนผมปล่อย อืมเดือดปุ๊บๆละ เดี๋ยวนะซิมมันก่อน เพราะว่ามีกะปิและอย่างมันเข้ม อืม โอ้ นัวเถอะวะ อืมบ่เข้ม แซ่บกะปิก็แซ่บ เอา ใส่พุงปลา ไป เนี่ย อืม เอาเดี๋ยวไปคนเอาไว้ส่ำนี้ละ ถ้าจะเข้า อืมพอจะสิมาใส่ผักกันเอาปิดฝา ปรุงนั่นเรียบร้อยแล้วแล้วใส่ผัก เอามาเปิดเบิ่ง โอ้หอมห่วยๆมันเป็นพุงปลาสิมัน เอาลงต้มด้วย นี่ไง เบิ่ง บัวเข้าให้ นี่ มากินบะเขือก็ใส่บะเขือ เลี่ยๆแล้วบ่ อืม ต้มบ่โดนครับ ใส่ผักแล้วแต่มากครับมักกินกรุบๆก็ หาไปด้วย นี่ ผักลงฮะ จะสิบ่ดำ อืม มะเขือนี่ผมบ่มักเละปานใด อ๋อ ไม่ต้องลำลีลำไร อืมโอ้ยก็หอมเด่นอ๋อ อืมหอมเด่นอ๋อ จังปิดท้ายด้วยใบกะเพราครับ กะเพรานี่ก็สิบ่ค่อยหอมปานใด เป็นกะเพราบ้านไอ้กะเพราตลาดกะเพราบ้านมันสิหอมกว่านี้ อ่ะปิดฝาไว้ สัก สองสามนาที จะมาใส่กะเพรากันครับ มาเบิ่ง โอ้ย เดือดบุดบุด ผมเติมน้ำหน่อยนึง น้ำสิแซ่บนะก็ได้เติมไปหน่อยนึงสุกเลย เบิ่ง อืม อืม เด็ด จังหวะสุดท้าย มาบเขาให้ ใส่ผัก ใส่กะเพรา แต่เป็นกะเพราบ้านนี่นะ ตรวจมาเนี่ย เอาแก้ขัดได้อยู่ อืม กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี เบิ่ง พุง อืม พุงยังไงเอาเรียบร้อย มากดลง อ้าว เชิญรับประทานปิดแก๊สบาท อืม เรียบร้อย เสิร์ฟ